สวัสดีทุกคนฉันชื่อพรัชจิตทีม ในวิดีโอนี้ผมยินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของเราสำหรับ Terminal Metatrader Extra Report Pad Diary ของ Trader รายงานรายละเอียดเกี่ยวกับสถิติบัญชีการเทรดของคุณ Extra Report Pad เป็นตัวชี้วัดสำหรับการรวบรวมและวิเคราะห์สถิติ แบบเรียลไทม์บนกราฟของ Terminal ของคุณ Diary ของ Trader วิเคราะห์บัญชีการเทรดของคุณอย่างมืออาชีพพบในกราฟสด คล้ายกับ myfxbook การวิเคราะห์คู่การเทรดที่มีกำไรตามรายงานมาตรฐานของ Metatrader เป็นเรื่องยากมาก มันไม่รวมข้อมูลละเอียดเกี่ยวกับการเทรด อีกทั้งยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับคู่สกุลเงินที่มีกำไร รวมถึงสถิติรายเดือน เราพบวิธีแก้ปัญหานี้ และสร้างตัวชี้วัดที่สามารถวิเคราะห์บัญชีของคุณ โดยอัตโนมัติ อย่างมืออาชีพ และแสดงข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับทุกอย่างแบบเรียลไทม์ฟังก์ชันหลักของตัวชี้วัดของเรา รายงานรายละเอียดเกี่ยวกับดีลและอบออเดอร์ที่ปิดในโหมดออนไลน์เนี่ยรายงานรายละเอียดเกี่ยวกับดีลและออเดอร์ที่เปิดที่เปียในปัจจุบัน การกรองดีลตามวันที่ สัญลักษณ์ Magic และคำอธิบาย กราฟความสามารถในการทำกำไรและรายงานบัญชีปัจจุบัน ส่งออกรายงานเป็น เอช ที เอ็ม แอล และ ซี เอส วี รายงานสำหรับแต่ละสัญลักษณ์ Magic คำอธิบายและเวลา วิธีติดตั้ง Extra Report Pad เปิดแท็บ Market ใน terminal ของคุณ พิมพ์ Expforex หรือ Vledon ในการค้นหา ค้นหา Extra Report Pad ในรายการ คลิกปุ่ม ดาวน์โหลด มันฟรีทั้งหมด เปิดกราฟเปล่า และติดตั้ง Utility ตัวชี้วัดของเราบนกราฟ หลังจากรวบรวมและวิเคราะห์สถิติบัญชี ตัวชี้วัดของเราจะเริ่มทำงาน รายงานรายละเอียดเกี่ยวกับดีลและออเดอร์ที่ปิดในโหมดออนไลน์ แท็บแรกแสดงข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับออเดอร์ที่เปิดและปิด ในแท็บนี้ คุณมีโอกาสในการสังเกตข้อมูลขยายเกี่ยวกับทุกดีลบัญชีการเทรดในเวลาจริงๆ ข้อมูลมากขึ้นเป็น สอง เท่าเมื่อเทียบกับรายงานมาตรฐานจาก เมส Minute Metatrader การกรองดีลตามวันที่ สัญลักษณ์ Magic และคำอธิบาย Utility ของเราสามารถกรองทุกดีลของบัญชี คุณตามคู่สกุลเงิน ช่วงเวลา หมายเลข Magic และคำอธิบาย สถิติต่างๆ ถูกสร้างขึ้นตามฟิลเตอร์ที่เปิดใช้งาน ในแท็บใดๆของตัวชี้วัดของเรา คุณสามารถปรับแต่งฟิลเตอร์ใดๆก็ได้เดสเพื่อรับข้อมูลที่ละเอียดมากขึ้น กราฟความสามารถในการทำกำไร และรายงานบัญชีปัจจุบัน นี่คือรายงานมาตรฐานเกี่ยวกับบัญชีการเทรดของคุณ พร้อมกราฟความสามารถเซนควานในการทำกำไร ความแตกต่างระหว่างรายงานของเราคือ คุณสามารถปรับแต่งฟิลเตอร์ และรับรายงานรายละเอียดเกี่ยวกับสัญลักษณ์และหมายเลข Magic ที่คุณต้องการ รายงานรายละเอียดสำหรับแต่ละสัญลักษณ์ Magic คำอธิบาย และเวลา แท็บต่อไปวิเคราะห์และรวบรวมสถิติสำหรับแต่ละคู่สกุลเงินแยกกัน พร้อมกับการแสดงข้อมูลเกี่ยวกับกำไรและขาดทุนแยกตามแต่ละทิศที แท็บหมายเลข Magic อนุญาตให้คุณดูข้อมูลเกี่ยวกับแต่ละหมายเลขนะครับ กำไรและขาดทุนรวมล็อตและจำนวนดีลตามหมายเลข Magic แท็บคำอธิบายสร้างตารางผลการเทรดสำหรับคำอธิบายของดีลที่เปิด แท็บเวลาแสดงจำนวนดีลที่เปิดตามชั่วโมง วันในสัปดาห์ และเดือน นอกจากนี้ในแท็บนี้คุณยังสามารถดูกำไรและขาดทุนในช่วงเวลาที่รายงาน การตั้งค่าฟิลเตอร์มีให้ในทุกแท็บ ส่งออกรายงานเป็น เอช ที เอ็ม แอล และ ซี เอส วี สิ่งที่สำคัญที่สุดในแผนของเราคือการสร้างและบันทึกรายงานรายละเอียด เกี่ยวกับดีลคอมิติสเข็มประดิน รูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล หลังจากคลิกปุ่มส่งออกเป็น เอช ที เอ็ม แอล รายงาน เอช ที เอ็ม แอล จากตัวชี้วัดของเราจะถูกสร้างขึ้นในโฟลเดอร์ของเทอร์มินัลคุณ ไฟล์ Extra Report Pad คุณสามารถแบ่งปันรายงานรายละเอียดในรูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล กับผู้ใช้คนอื่นได้ โครงการของเรา Extra Report Pad เป็นฟรีและถูกพัฒนาเพื่อช่วยเผยเหลือเทรดเดอร์จากทั่วโลก ความขอบคุณของคุณคือการเพิ่มความคิดเห็นและรีวิวเกี่ยวกับตัวชี้วัดของเรา ข้อมูลเพิ่มเติมบนเว็บไซต์ของเรา b o u blue b o u export forex dot com slash ทีมงาน Expforex ขอบคุณคุณสำหรับความไว้วางใจและการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เราทำงานเพื่อคุณ ขอบคุณทุกคนนะครับ